สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ 16 ถึง 22 สิงหาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับอ่ะดาวประจำตัวก็ดาวพระอังคารนี่ ไปอยู่เรือนกัมมะนะก็เกี่ยวกับเรื่องการงานกิจการใช่ไหมดาวอังคารอยู่ร่วมกับพุธกับพระเกศแล้วก็เดี๋ยวดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายวันที่ 17 นะครับ ก็ มาสักวันอังคารเนาะดาวอาทิตย์จะย้ายมาเป็นเกษตรเนี่ยพบการงานก็มีความมั่นคง นะครับ เดี๋ยวบอกตำแหน่งดวงดาวก่อนแล้วค่อยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ดาวพระศุกร์ครับอยู่ภพลาภะราหู กีตะอุดมเกณฑ์นะแกกีตะองเกณฑ์ด้วยเล็งลัคนานะครับ พระเสาร์โยกหน้าดวงชะตานะครับพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวมฤตยูอยู่ภพอริ พระจันทร์วันที่ 16 17 นี่พระจันทร์ทับลักษณ์นะแต่เผอิญเล็งราหู <laughs> นะ18 19 พระจันทร์อยู่ภพการเงินนะครับ20 21 พระจันทร์โยกหน้าดวงชะตา23 22สิ22 พระจันทร์อยู่ภพ ที่4พระจันทร์เดินดีทั้งสัปดาห์สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะโอเคเลย ติดนิดเดียววันที่16เนี่ยนะ โอ้โห ราหูเล็งนะราหูเล็งอยู่เฉยๆเนี่ยดี พระจันทร์ทับลักษณ์ก็ดีแต่พอคู่นี้เข้ามาเจอกันเมื่อไหร่แม่มันเกิดความพลิกผันความไม่แน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะเรามาดูที่ดาวประจำตัวก่อนดาวประจำตัวคือพระอังคารอยู่ภพที่10นะก็ดีอ่ะดาวประจำตัวอยู่ภพกัมมะก็ตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนกิจการการงานก็เน้นเรื่องงานครับเน้นเรื่องงานแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการงานก็มาเป็นเกษตรด้วยเพียงแต่ว่าเขาเป็นศัตรูกัน พอเขาเป็นศัตรูกันมันก็ไม่ง่ายแล้วแหละก็คืองานเนี่ยสำเร็จนะแต่เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่ามันเป็นคู่ศัตรูนี่เป็นคู่ศัตรูดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพระพุธเนี่ยก็ไปอยู่ร่วมด้วยเห็นไหมลาภผลความสำเร็จก็มาอยู่ร่วมกับดาวการงาน อีลุงตุงนางเลยแหละก็คือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการครับแน่นอนมันอาจจะต้องมีพูดปะ พบปะพูดคุยเจรจาต่อรองหรืออาจจะถึงขั้น ถกเถียง นะครับถกเถียงเพราะว่าพุธกับ อังคารเนี่ยเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ ปากเขาเรียกว่าพูดตรงอ่ะ นะเป็นการลักษณะของการที่พูดตรงไปตรงมา และดาวอาทิตย์ก็เข้ามาก็เพิ่มความร้อนแรงคือราศีสิงห์มันเป็นราศีธาตุไฟอยู่แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟเข้ามาเสริมนี่ก็แหมสนุกสนานแหละพูดง่ายว่าการงานมันก็เดินหน้าดี มีความสำเร็จดี แต่ในระหว่างทางนั้นน่ะมันก็ต้องมีปัญหาชงเชงลงเล้งกันพอสมควรแต่ถามว่าจบไหมจบได้จบได้ที่อะไรดาวพฤหัสไงครับ ดาวพฤหัสเขาเพ็ญเพราะว่าพระอาทิตย์เล็งแล้วก็ส่งกระแสสะท้อนกลับมาเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ นั้นก็เนี่ยกระจายลงมาเนี่ยพวกนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสครอบคลุมไอ้ที่ว่าทะเลาะกันวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยดาวพฤหัสเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยห้ามปรามคอยช่วยเหลือฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับ ลัคนาราศีพิจิกได้เกณฑ์พิเศษอีกเกณฑ์หนึ่งนั่นก็เรียกว่าเกณฑ์ จตุสไดเกณฑ์ เห็นไหม ภพที่1ภพที่4ภพที่10ภพที่7เนี่ย เล็งกันแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจตุสไดเกณฑ์นะครับก็คือมีดาวครบทั้ง4ธาตุเป็นจตุสไดชั้น2นะสถิตสถิระราศีนะครับสถิระราศีก็คือราศีชั้นกลางอ่ะ เสถียรนะสถิระก็คือเสถียรก็คือมีความนิ่งมีความมั่นคงไม่แรงเกินไปไม่ด้อยเกินไปเป็นแบบกลางๆซึ่งก็น่าจะดีนะครับก็เรียกว่าราศีชั้น2อ่ะนะ ราศีกลางธาตุนะ เห็นไหม ก็ ราศีสิงห์ธาตุไฟก็เป็นไฟกลางธาตุพิจิกนี่ก็เป็นธาตุน้ำกลางธาตุกุมก็เป็นธาตุลมกลางธาตุนะ พฤษภก็เป็นธาตุดินกลางธาตุนะเขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่า balancing นะ balancing กันดีนะครับถือว่าให้คุณนะเป็นจตุสไดที่ให้คุณถึงกับดวงชะตา ตัวตนถูกไหม ทรัพย์สิน ทรัพย์สินนี่คือหลักทรัพย์นะหลักทรัพย์ใหญ่ๆพวกบ้านที่ดิน อะไรพวกนี้ต่างๆนานาคู่ครองผู้ร่วมงาน นะคนที่ติดต่อเจรจาด้วย การงานเห็นไหม มนุษย์เราเนี่ยมันมีแกนหลักอยู่4แกนเนี่ยเห็นไหม มันเชื่อมโยงถึงกันเนี่ยเขาถึงได้วางภพเรือนเนี่ย ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาถึงวางภพเรือนให้มันสอดคล้องต้องกัน นี่แล้วก็ได้จัตุสไดเกณฑ์นะถือว่าโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกการงานการเงินหลักทรัพย์ดูดีเลยทีเดียวนะครับเราเข้าวันที่16สิวันที่16ลัคนาราศีพิจิกนี่แหมค่อนข้างที่จะ ว่าดีก็ดีนะเนี่ยราหูเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แต่พระจันทร์มาเล็งเนี่ยแหมเนี่ยคู่คลาดมันมีความพลิกผันเกิดขึ้นฉะนั้นต้องใช้ความรอบคอบนะถ้าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคือการเงินมันไม่มีปัญหาครับดาวการเงินคือดาวพฤหัสก็เป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยอยู่ตรงนี้สวยงาม นะก็ถือว่าใช้ได้อ่ะเรามาดูก่อนวันจันทร์16 สิงหาเป็นวันจันทร์วันจันทร์เราหาดาวสีของวันบริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เสาร์เป็นเกษตรนะ เสาร์ ใช้ได้นะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรและเป็นดาวสีของวัน นะครับลัคนานะครับเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 16 สิงหาอยู่ที่ราศีธนู ราศีธนูก็อะไรดาวพฤหัสอ้าวพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยพฤหัสอีกดวงหนึ่งนะครับ ลัคนาละไปเร็วๆหน่อยนะลัคนาราศีธนูใช่ไหมลัคนาเขาอยู่นวางลูกที่3จำได้ไหม1ราศีคือบ้านหลังใหญ่ในนี้มี9ห้องนะมีอีก3มี3ห้อง3ห้องกลางแล้วก็ซอยเป็น9ห้องเล็กเราดูจุดที่9ห้องเล็กเนี่ย9ห้องเนี่ยเขาอยู่ห้องที่3เป็นห้องของดาวพุธครับพุธคือดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วอยู่ภพที่10เป็นมหาจักรเป็นอุจจวิราชเป็นราชาโชคโอ้โห แล้วพุธเขาก็เล็งดาวพฤหัสเห็นไหมสวยงามสวยงามเลยทีเดียวงั้น เอาหลักๆเน้นๆเลยนะเพราะว่าอันนี้บอกตรง16สิงหานี่มัน คือราหูเล็งพระจันทร์อย่างเงี้ยลองดูนะอาจจะ มันจะออก เลขที่คาดไม่ถึง เคยไหมฮือฮาฮือฮาต้องเป็นเขาเรียกว่าเมาส์กันอะ ว่าโอ้โหออกมาได้ไงแบบนี้ลองดูนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะฉะนั้นเอาเน้นๆไปไม่ต้องเยอะนะครับพระเสาร์ พระพฤหัส พระพุธ แล้วก็พระจันทร์ ใครจะเติมเนี่ยทั้งชุดนี้ก็ได้ถ้าเกิดใครที่เขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยก็ยกชุดนี้ทั้งชุดไปเนี่ยกับชุดนี้ทั้งชุดไป มีโอกาสครับจริงๆแล้วคณะราศีพิจิกเนี่ยมีดาวที่ถึงชะตาหลายดวงนะหนึ่งเนี่ยดาวพระจันทร์ทับลักษณ์ถูกไหมราหูเล็งลักษณ์ทีนี้ดาวภาพรวมนี้ก็คือพฤหัสเสาร์พุธ เนี่ยพุธเขาอาจจะลากมาทั้งหมดก็ได้ เนี่ยแต่เน้นๆเลยนะเสาร์พฤหัสพุธแค่นี้นะครับที่เหลือก็ลองเติมกันดูนะลองเติมกันดูเพราะว่า ลัคนาพิจิกเนี่ยดาวถึงหมดทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ จันทร์เล็งราหู บางที <laughs> มันพลิกได้มันพลิกได้นะครับพูดง่ายลักษณะว่า ทฤษฎีอธิบายไว้เยอะแยะ ถึงเวลามาจริงนี่มาอะไรก็ไม่รู้ก็เป็นลักษณะนี้ นะมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นวันคลาดครับ มันเป็นวันคลาดและที่สำคัญก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า เนี่ยลองดูสิ <laughs> จะออกเลขที่ทุกคนคาดไม่ถึงจะออกมาแบบแปลกๆนะเคยไหม4ตัวซ้ำ3ตัวซ้ำเลขตองเลขอะไรพวกนี้ ระมัดระวังไว้นะ หรือบางทีอาจจะเลขที่แบบนั่นแหละ ที่มันไม่ค่อยจะออกบ่อยๆอ่ะนะแต่ก็นี่แหละครับหลักๆเลยครับพระเสาร์พระพฤหัสพระพุธสวยงามส่วนท่านจะเติมพระจันทร์นะดาวศุกร์มาอยู่ภพลาภะก็นี่ก็สวยเนี่ยลัคนาพิจิกเนี่ยถ้าจะดูเลขที่สวยกับดวงเนี่ย โอ้โหครบอ่ะ งั้นดวงดีไงดวงดีด้วยอะไรจตุสไดเห็นไหมจตุสได ได้เกณฑ์ได้อะไรดีหมดนะครับลัคนาราศีพิจิกฉะนั้น ก็ เรื่องงานเรื่องเงินนะดูดีนะก็ไปเน้นเรื่องนั้นก็จะดีมากส่วนเรื่องโชคเสี่ยงโชคสนุกสนานก็ว่ากันไปตาม นะตามสะดวกนะครับก็ไม่ต้องไปเน้นมากแล้วว่ากันตามสะดวกคนเรามันต้องมีโชคมีลาภเพื่อให้เป็นกำลังใจแต่สำหรับท่านลัคนาราศีพิจิก จะรวยได้งานล้วนๆครับเห็นไหมดาวประจำตัวไปอยู่ภพการงานนะครับโอเคสำหรับสัปดาห์
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ